จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตน เพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร กลับสวัสดีครับ ขอความผาสุกความร่มเย็น จงบังเกิดขึ้นกับพี่น้อง ชาวโรงเพชรและพลาสติกทุกท่านทุกคน สำหรับช่วงนี้ ก็พบกับผมเช่นเคยครับกับ DJโน้ต ตาฟาง กับโครงการ The Voice Press and Plastic Safety Project ซึ่งเป็นโปรเจกต์ดีๆ ที่ทุกท่านทุกคนมีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน กับการเขียน Safety Motto หรือว่าคำขวัญของความปลอดภัย ที่แต่ละท่านแต่ละคนได้ส่งกันเข้ามา ซึ่งวันนี้กระผมเองก็ขอยกเอา Safety Motto หรือว่าคำขวัญความปลอดภัยของคุณสุภสิริ วัจนสิริ จาก Banking Line ซึ่งเขียนเข้ามาว่า คุณภาพคือหัวใจ ความปลอดภัยเป็นที่หนึ่ง และสุดท้ายวันนี้ก่อนจะเริ่มงานในช่วงบ่ายนี้ ก็ขอให้พนักงานทุกท่าน สวมใส่อุปกรณ์ พี พี อี อย่างครบถ้วน และใส่ใจ เอส โอ พี ตระหนักถึงความปลอดภัยตลอดการทำงาน จงยิ้มเมื่อภัยมา แก้ปัญหาด้วยปัญญา แล้วเราจะเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมน ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการ The Voice Press and Plastic Safety Project จากผม DJโน้ต ตาฟาง สวัสดีครับ